และนี่คือวันนี้นะครับผมอยู่ใน map Plants vs Brainrot นั่นเองนะครับทุกคนผมรู้สึกว่าพืชผมนะครับ damage น้อยมากๆเลยนะ ผมต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือสวนของเรานะครับ ทุกคนต้องมีพืชโตทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะ อย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาร้านบริการขายของใน map Plants vs Brainrot ผมขอแนะนำเลยนะครับ ddeedshop เลยร้านบริการขายของใน map นี้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ มาเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำการเอาพืชพวกนี้ออกทั้งหมดก่อนนะครับ นี่อะไรตอนนี้ผมได้ทำการเอาพืชออกทั้งหมดแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องวางผลอะไรสักหน่อยแล้วแหละ เออ เดี๋ยวขอวางพืชก่อนเนาะ อันที่เลเวลน้อยๆที่ยังไม่ได้ฟาร์มเวลนะครับ ขอเอาวางไว้ก่อนเลย นี่ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการวางพืชเพื่อฟาร์มเลเวลทั้งหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานะครับมาวางพืชที่จะทำผลใหญ่กันนั่นเองนะครับทุกคน เอ๊ะจะเรียกว่าผลใหญ่ไม่ได้นะครับ เรียกว่าพืชขนาดยักษ์ เออ เรียกแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ่า เราจะใช้อะไรก่อนดีนะ นี่เลยทุกคน King Lemon สามอันวางไปก่อนนะครับทุกคน แล้วตามด้วย เอ่อ mango สามอัน นี่ เรียบร้อย แล้วก็คือผมจะวางแค่หกแถวนะครับ อีกแถวหนึ่งปล่อยไว้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนเอาเป็นมิสเตอร์นี้แล้วกัน Mister Carrot ชุบแบบนี้เลย แล้วก็อีกหกอัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอุ้ย วางผิดที่อ่ะ เผื่อวางตรงนี้ไม่เป็นไรแล้วกัน แค่อันเดียว <laughs> แค่อันเดียวเนาะ อ่า อีกอันนึงวางแบบนี้เลยแล้วกัน โอเค และหลังจากนี้นะครับทุกคนผมรอให้มันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับทุกคน และตอนนี้เนาะก็มีบางอันนะครับทุกคนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนั่นเองนะ แต่มีบางอันยัง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะสิ เดี๋ยวเราจัดการฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยนะครับ อ่า เตรียมน้ำเลยนะครับ น้ำที่ผมจะใช้จะมีน้ำธรรมดาแล้วก็ premium water นั่นเองนะครับทุกคน premium water ถามว่าหายังไง หาได้จากการ battle แบบนี้มันก็มี drop มาเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนจากนี่ประจำวันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรง quest ตรงนี้เลยนั่นเองนะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็กดรีไปเรื่อยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ถังน้ำพรีเมียมมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการทำให้โตกันเลยปึ๊บหนึ่งอันนี่เราลดไปตรงกลางนะครับ พอเราลดตรงกลางมันจะได้ประมาณสามแถวแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นปะสามบล็อกปึ๊บนี่เพื่อนๆดูเห็นปะมันขึ้นตึ๊บนี่มันขึ้นแบบนี้เลยโอเค ลดไปลดไปให้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนทั้งหมดเนาะอ่าดูทั้งหมดดูจากด้านบน King Lemon โอเค พอถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ แล้วก็รอนะครับทุกคนรอด้านบนตรงนี้ให้ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นเราจะใช้เป็นพรีเมียมนั่นเองนะ แต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าสูตรนี้มันคือสูตรอะไร มันไม่ได้เป็นสูตรนะครับเพื่อนๆ มันแบบสุ่มไง อ่า เป็นดวงแบบเรียกดวงนิดนึงอะไรประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้อันนี้ไปเลย ปึ้ง โอเค และหลังจากนี้เรามาฝั่งนี้บ้างนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ใช้เหมือนเดิมเลยครับ เอาให้ถึง จูบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากด้านบน Mango Mango อุ๊บ ปุ๊บ ไม่ถึงสักที โอเค ถึงแล้ว แล้วก็รอ คราวนี้รออย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆ รอถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เราก็ใช้พรีเมียมเหมือนเดิมนะ หนึ่งอัน แต่ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้เวลามันน้อยกว่าฝั่งนี้ว่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เมื่อเราสะสมเวลานานเท่าไหร่นะครับทุกคน ลดน้ำเมื่อไหร่มันก็จะลด cooldown มากกว่านั้น มาก มากกว่า มากกว่านั้นปะ <laughs> ผมพูดถูกใช่ปะอ่า ประมาณนี้ป่ะนะ ประมาณนี้เพื่อนๆ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราใช้อันนี้ลดปึ้ง โอเค ผมรู้สึกว่าน่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมใช้ถังน้ำก่อนหนึ่งอัน สองอัน ตึ๊บ อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง สอง แล้วก็มาใช้ฝั่งนี้บ้าง อ่ะ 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 แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย มันจะได้โตเร็วๆ จึ๊บ โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆ อันแรกมาใหญ่เลย โอ้ my god อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้สูตรนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆรอดูนะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมันจะใหญ่ทั้งหมดเลยนี่ เอา ขอเอาฝั่งนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง จึ๊บ โอเค เพื่อนๆรอดู หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเลย ปึ้ง โอ้โห อุ้ย แต่ได้ ได้เป็นโกลเด้นถือว่าดีอยู่ อู้ อันนี้ก็คือใหญ่เลยนะ เพื่อนๆ ใช้ได้ มิสเตอร์แครอทใช้ได้ ใช้ได้ อันไหนใช้ได้ปุ๊บ ปุ๊บ อันไหนใช้ไม่ได้แล้วก็เอาออกไปก่อนเนาะ นี่เก็บไว้สองอันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ว่ะ ลบไปก่อน ลบไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้ต่อนะครับ อืม อันนี้ก็ขนาดพอได้นะ แต่ยังไม่ใหญ่มากอะสิ ขอออกไปก่อนแล้วกันนะ เออ เราจะเก็บไว้เฉพาะ damage หนึ่งหมื่นแล้วกันเนาะ อืม ไอพวกนี้ไม่ถึงหมื่นเอาออกไปเลย ปึ้ง แครอท ตึก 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 ก็ลด ลดเลยครับเพื่อนๆ สองอันนี้ไม่ได้เลยว่ะ อย่าบอกนะ ใหญ่แค่อันเดียว <laughs> ใหญ่แค่อันเดียวใช่ไหมเนี่ย เอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ถึงอันนั้นน่ะ ไม่ถึงหมื่นอ่ะ อุ้ย อู้ อันนี้สองหมื่นเพื่อนๆ อันนี้สองหมื่น อันนี้เก้าพัน อันนี้ไม่ถึง เก็บไป ปึ้ง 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 ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อันนี้สองวิ มา อุ้ย ถึงหมื่นอยู่ โอเค ผมจะเก็บ damage ขั้นต้นเลเวลหนึ่งเนาะ ก็คือหนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับทุกคน เพื่อเราจะได้ฟาร์มแบบดีๆ อะไรประมาณนี้ เวลาตีพวก monster มันจะได้ตีแรงนิดนึงนะครับ อันนี้ สี่จุดห้าเค เอง โอ้แต่อันนี้ใหญ่แล้วนะครับทุกคน ถือว่าสำเร็จ ถือว่าสำเร็จแค่อันเดียว เรายังมีพืชอย่างอื่นอีกนะครับทุกคน โอ้ mango ก็ damage ขั้นต่ำหนึ่งหมื่นว่ะ เอาว่ะ พวกนี้คือหนึ่งหมื่นเพื่อนๆ อันนี้เก้าพันเอาออกเลย เอาออกเลย โอเค เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน ห้าจุดเจ็ด กิโลเพื่อนๆ โอ้ my god เดี๋ยวเรามาทำต่อไปเลย มา เราจะมาทำพืชอันไหนดีนะ นี่ อันนี้ก่อนละกันทุกคน ไป ปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อย แล้วก็ต่อด้วยอันนี้นะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีแค่สี่ แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกัน พืชนี้ผมได้จากอีเวนต์อันนั้นแหละ ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเพื่อนๆ ตึ๊บ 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 อ่า แล้วก็ต่อ ต่อ ต่อ ตึ๊บ จุ๊บ ชุบ ชุบ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็รอเลยนะครับเพื่อนๆ รอเหมือนเดิม มาแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำการรดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอซื้อเกียร์ก่อน ซื้อไปยัง โอเค ซื้อไปแล้ว หนึ่ง ชุบ ชุบ รดน้ำ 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 เอาให้ถึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ต่อเลยครับ ลด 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 ดูจากด้านบนนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ โอเค และหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะรอ แล้วก็คอยลดพรีเมียม อ่า คอยลดด้วยพรีเมียม หนึ่งอันอย่างละหนึ่งนั่นเองนะ รอสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันตรงนี้เนาะ รอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ โอ้ เดี๋ยวนะ เพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอนะ พืชพวกนี้โตซะและ โอ้โห โอเค ปล่อยมันโตไปก่อนแล้วกัน อ่า damage มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ ผมขอทำการเอาออกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะวางใหม่ นี่ วางใหม่ไปเลย น่าจะพอดีเนาะ อันนี้ประมาณเหลือ เอ่อ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าจะลดน้ำ พวกนี้ก็น่าจะโตพอดีปะ ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ปะ ลองดู ลดด้วยพรีเมียม ปึ้ง หนึ่งอัน สองอัน โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 มังกรอันนี้มา จะตีไหวปะเนี่ย ไหวแล้ว ไหวแล้ว แค่เลือดสามแสนเอง ต้องช่วยไหม ไม่น่าต้องช่วยมั้ง หรือว่าช่วยดี เอ้ย ไม่ต้องช่วยเพื่อนๆ ได้อยู่ สู้เขา สู้เขา เรียบร้อย ไหว เห็นไหมล่ะ อย่างตึง โอเค และหลังจากนี้นะครับ ผมจะรดน้ำเลย อ่า เมื่อกี้เราลดไปยัง เราลดด้วยพรีเมียม ปึ้ง อุ้ย ปึ้ง damage แปดพันเองเหรอ อืม ก็ถามว่าเยอะไหม ก็ ก็เยอะระดับหนึ่งแล้วกัน เอาออกก่อน อุ้ย นี่ได้แล้วหมื่นหนึ่งเพื่อนๆ ได้แล้ว ตึ๊บ นี่มานี่เลย มาฝั่งนี้เลย <laughs> ได้หนึ่งหมื่นแล้วว่า โอ้โห damage หนึ่งหมื่นถือ ถือว่าโอเค ปึ๊บ ปึ้ง ปึ้ง โอเคครับ มา โตแล้วหนึ่งตัว อุ๊ย ได้มาอีกแล้วเพื่อนๆ สิบแปดเค โอ้ my god ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ไหนวะ สี่กิโลแน่ อันนี้ สี่กิโล อันนี้ไม่โอเคครับ อันนี้ไม่โอเค อันนี้ไม่โอเค ไม่โอเค อืม ไป รถฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา เอา โตแล้ว อันนี้ โห ไม่โอเค เออ และหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันโตเองแล้วก็เลยแล้วกันเนาะ เอ่อ เวลา อุ้ย แต่มันยังนานอยู่อะ เวลามันนานอยู่อะเพื่อนๆ อันนี้ หกจุดสองเค เองเหรอ ทำไมมันน้อยจังเลยวะ โอ้โห เพื่อนๆ แล้วดู แล้วดู lucky egg มา โอ้โห แล้วผมจะตีไหวเมื่อไหร่ก่อน อันนี้ เจ็ดจุดห้า อู้ อันนี้หมื่นเป๊ะเลย อันนี้หมื่นเป๊ะ เก็บไว้ หกจุดแปด เหรอ ลบทิ้งครับ แปดจุดหนึ่ง โอ้ มาขอใหญ่อีกหนึ่งอัน ใหญ่ไหม โอ้โห ไม่ใหญ่ว่ะ มันไม่บึ้มให้ว่ะ ไม่บึ้มว่ะ บึ้มไหม บึ้มไหมสองอันนี้ โอ้ไม่บึ้ม โอ้โห โอ้โห จบเลย จบเลย ไม่บึ้ม อันนี้ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อันเดียว เดี๋ยวขอเก็บไว้แบบนี้ก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยวเราทำการวางอย่างอื่นต่อเลยนะครับทุกคน ต่อไปเราจะใช้เป็นอันนี้ต่อนะครับ โอเค คือตอนนี้ผมใช้เป็นรถถัง แล้วก็อันนี้นะครับทุกคน แล้ว แล้วก็ต่อด้วยองุ่น โอ้ย ประมาณนี้เพื่อนๆ รอเลยครับ โอเค มา ซึ่งเรานะครับ ปล่อยเวลาพวกนี้ไปเยอะมากนะครับทุกคน เรามาใช้เป็นอันนี้ สามครั้งนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งนี้ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วหลังจากนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นพรีเมียมอย่างละอันเนาะ หนึ่ง ตึ้ง เรียบร้อย อู้ อู้ รถถังใหญ่แต่มัน เอ่อ จะพูดยังไงดีนะ damage มันไม่เยอะอะสิ เออ <laughs> อันนี้ก็ damage หนึ่งพันเองเหรอ ถามจริง โอ้โห อันนี้ damage น้อยมากเพื่อนๆ ลบออกเลย อันนี้ก็น้อย น้อยครับ โอเค หลังจากนี้ก็ลดไป โตไหมเท่าไหร่ โอ้โห เพื่อนๆ รู้สึกว่าหลังๆ เริ่มแล้ว เริ่มอาการออกแล้วผม เริ่ม เริ่ม เริ่มเกลือแล้ว โอ้โห มา โตมา โตมาครับ สองอันนี้ มา เหลือสามอัน รอลุ้นนะ หวังว่าจะมีสักอันที่ใหญ่ มาครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห เพื่อนๆ สรุปใหญ่อยู่นะครับทุกคนสูตรนี้เพื่อนๆคนไหนอยากไปทำตามก็สามารถไปทำได้นะ แนะนำนะครับทุกคนสะสมพืชให้เยอะๆนั่นเองนะพืชพืชที่เราต้องการเนาะผมแนะนำนะ น่าจะเป็นรถถังเป็นต้นไปเนาะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนรถถังเป็นต้นไป damage จะเยอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนชอบคลิปในวันนี้นะ อย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย